สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะครับ อยู่กับเกม อ่า หง Hoyeon หรือเปล่า ใช่ไหม Hoyeon โฮ Hoyeon เออนั่นแหละ นะครับ เกมแนว อ่า Collectible RPG นะครับผม ก็เป็นเกมจักรวาล Blade Soul นะ เนื้อเรื่องก่อนภาคหลัก สาม ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็อ่ะ ด้านในก็คือจะเป็นแนวเนื้อเรื่องอีกนั่นแหละนะครับผม ประมาณนั้นไปดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ อันนี้เป็นเกาหลีอยู่นะครับ อ่าเซิร์ฟเกาหลีนะ แต่ว่า <coughs> มีในเรื่องของ อ่าภาษาอังกฤษด้วย เออนะครับ เป็นไงภาพน่ารักเลย นะครับ ก็ อืม แป๊บหนึ่งปรับภาพเลย กราฟิก ไฮไปเลยเด็กๆนะครับผม นี่ ประมาณนี้ก็กดตาม quest นะครับ <coughs> ไม่ต้องอะไรมาก นี่ quest เขาบอกว่าให้ไปลุย พี่คนนี้นะครับผม นี่โดดไปเลย ก็คือเป็นการ จัดทีมนะครับ เราจะมีทีมด้านล่างก็คือแบบ อ่า <coughs> เอาไว้แบบตัวให้ตัวละครออกมาลุยอะนะฮะ ประมาณนั้น ตัวเกมมี ออโต้ด้วย นะจ๊ะ แต่ว่าเนี่ยปึ๊บปื้ยนี่เรานี่เรา หวดหวด หวด จะตายอยู่แล้ว นะครับ ด้านล่างก็จะกด <coughs> ตรงด้านล่างเนี่ย ถ้าเรากดกดลงนะครับ มันจะออโต้โจมตีให้ เออ นะครับ เออ มาดิ มาดิ <coughs> มาดิเพื่อน คือ skill ก็ยังไม่มีแหละเพิ่งเล่นนะครับ เอ้ย เอ้ยหลบก่อน พี่น้อง เอ้ยใจเย็น ฟาดมัน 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 <coughs> ไปไหน มาดิครับ หวด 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 มาดิมาดิแรกเฮ้ยมึนว่ะ ล้มซะแล้ว อะไรอะไรอะไร อะไร หวดหวดอย่างเดียว อย่าไปสน <coughs> เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ต้องหลบต้องสนนิดนึง
避けてみて。
เอ้ย หวดหวด
ここだよ。
โอเค แรงบีว่ะ ประมาณนั้นก็เป็น quest นะมันก็มาทำ ชึบ เรียบร้อย <coughs> quest อันไหนแบบ สำเร็จแล้วก็รับรางวัลได้เลยนะฮะ อันนี้คือใส่ อาวุธเหรอ อืมนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราไปตามเนื้อเรื่องกันก่อนแชป
どんなに強い武人でも
เนี่ยมันก็จะเดินไปเองเลย
鍛錬を怠ってはいけないことを忘れないで。
อ่ามีปรับมีเปลี่ยนภาษาด้วยนะอันนี้เราเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ใช่ไหมวะ ใช่แหละ <coughs> โอเคเราเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นนะเออเพื่อความ ชอบส่วนตัว <laughs> นะครับไปวิ่งเร็วเลย ยิงกด teleport ก็ได้นะมันจะมีปุ่ม teleport ให้แวบแบบนี้แต่ว่าต้องใช้ คัมภีร์นิดนึงอ่าก็วิ่งไปแล้วกันนะสำรวจเมืองไป
ゆきさん、こっちです。
<coughs> นะฮะ
ドラゴン様が言ってた奴らだな。
โอเค นี่ <coughs> เนี่ยอันนี้ auto เลย แต่เมื่อกี้มันไม่มี auto ให้นะเหมือนลงดันอะไรเงี้ย อันนี้ทำ quest มันจะมี auto ให้นะครับผม ไป ไปดิ ยังไงกันวะ <laughs>
避けてみて。
ไม่เอา ป้ามันนั่นแหละ
持ちこたえて。
หวดมันนั่นแหละ โอเค <coughs>
ここだよ。
แต่ว่าเล่นเองก็ดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องหลบท่า เอ โอ อี บอสด้วย ไม่งั้นเราจะตายแบบ ตายไม่รู้ตัว อือหืออือหือ หลบก่อน
咲き誇れ。あれは何だろう。
<coughs> อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
手に入れたらすぐ本。
ก็จะตัดเข้าเนื้อเรื่องด้วยแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเนื้อเรื่องก็ต้องตามนั้นกันไป
よし、南の方へ行ってみましょう。あ、でもこっちで合ってるのかしら。ユキ、昨日から緊張してるみたいだにゃ。
นะฮะ
材料が自分でやってきたぞ。
これで助かった。
โอเค
材料はそっちの方だ。
น่าเห็นไหม auto quest น่าจะมีขึ้นมาเล็กๆตรงนี้
いけません。いくらなんでもそれは非道です。
いいこと言うじゃん。材料はお前らのことだ。
言うまで。ここだよ。
ก็ใครชื่นชอบ Blade and Soul อยู่แล้วนะครับ อยากรู้เรื่องราวก่อนหน้าหรือเรื่องหลักก็สามารถเข้ามาโหลดเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ ก็จะรู้เรื่องง่ายหน่อยนะว่าภาษาอังกฤษ <laughs> ประมาณนั้น <coughs>
みたいなやつ。
ตัวละครด้านล่างก็มาซับเรานั่นแหละนะปล่อยพลังฮิลอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เราจัดทีมนะ <coughs> quest quest ก็จะมีบอกด้วยนะครับผมว่าค่าพลังเท่าไหร่
その前に来てや。
ควรที่จะควรที่จะทำเห็นไหมมันบอกว่า สองพัน แต่เรามีแค่พันหกเองนะดูจากโปรไฟล์เราด้านซ้ายบนนะ
避けてみて。
ก็แต่ก็ลองดูว่าไม่สนใจอยู่แล้ว
燃えろ。
เฮ้ย
持ちこたえて。
หลบดีหลบดี แต่ข้อเสียถ้าเราหลบแล้วเนี่ย อ๋อ auto quest ก็ไม่ออกนี่หว่า
ここだよ。
นึกว่าจะ auto quest นึกว่าจะหลุด มาดิ มาดิ ฮึบ อืม ติดมึน หน้ามืดด้วย อะไรครับเนี่ยทำไม ทำไม แนะนำ แนะนำ แนะนำพลังสองพันเหรอ แนะนำพลังสองพันเหรอ พันหกเว้ย หือ หือ เลือดลดเป็นน้ำ <coughs> ไหลเป็นน้ำ
燃えろ。
อ่า ชวบ
持ちこたえて。
นี่นะโอ้โห จะตายครับผม ออกมาก่อน เฮือ โอ้โห กับดงกับดักที่เราเยอะแยะหมด
ここだよ。
เออ ไม่น่ารอด ไอ้ยาหมดแล้วเหรอ ไม่น่ารอดซะแล้วพี่น้อง มาดิ มาดิ มึนติดมึนติดมึนต้องหวด
咲き誇れ。ふん、しつけ直すだって。笑わせるな。
โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมการเล่นก็ มา อาจจะมีอะไรอีกนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ ของเราตรงนี้ก็คือจะมีพวก อ่ะ โปรไฟล์นะ <coughs> ก็จะมีทงมีทีมเนี่ย สลับ ธงสลับทีมอะไรอย่างเงี้ย ได้นะครับ นะฮะ แล้วก็ ก็จะมีสามารถดูสกง skill ของทีมเราได้ นะครับ สามารถเปลี่ยนในนี้ได้ด้วยนะ เปลี่ยนตัวหลักมาเล่นได้ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> อ่า อันนี้ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็น map นะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มี emotion emotion นะ
よ。
ประมาณนั้น <coughs> อันนี้ก็แชท นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อ เปลี่ยน มุมกล้องได้นะครับผมเป็นแบบ action ละกัน มันจะหมุน auto auto ให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซื้อของนะ อันนี้ เป็นมันก็แนะนำว่าให้อะไรที่ยังไม่ได้ทำนะครับผมเนี่ย อย่างเข้าเมลไปรับของ หรืออัปเกรดตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไปลองดู อันนี้เป็นกระเป๋าเรา นะครับ เปิดได้เลย ชิงได้ตังค์สองล้านกว่า มาบอก <coughs> เฮ้ยนี่มันเปิดตัวละครนี่ว่า ชิงอ่าได้อ๋อได้ตัวเดียวกันเลย อ๋อหรือว่าหรือว่าเราแล้วแต่เราเลือกว่าเมื่อกี้ ลืมเลือกนะอ่ะไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน <coughs> อ่านี่เป็นสัตว์เลี้ยงปะเนี่ย ก็ดูเอาครับผมว่า เราจะเน้นแนวไหนนะ เพราะมันมีค่า status ด้วย นะครับ ตัวนี้แล้วกันนะมั่วๆไป โอเคมา อันนี้เป็น อ่ะ อันนี้ผมยังเปิดไม่หมดนะ ไปลองดูนะ มันต้องแบบ chapter โน่นนั่นนี้นะครับผม ก็มีแค่ request ตรงนี้ นะครับ ที่โผล่มาก็คือเป็นพวกคล้ายๆลงดันแล้วกันนะ ผมเรียกอย่างนั้นแล้วกัน จะได้แบบเอาของมาอัปเกรดตัวละครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Epic Monster ก็คือไอ้พวกคล้ายๆบอส เออนะ อืม ถ้าใครเล่น Blade and Soul น่าจะมีตัวละครเก่าๆโผล่มาบ้างแหละนะครับ นอกนั้นยังไม่เปิดนะ <laughs> ไปลองดู อ่ะ อันนี้ครับผมก็คือเป็นในเรื่องของ อ่ะ ด้านซ้ายเลย ฮีโร่ นะครับ ก็ทำการอัปเกรดตัวละครได้ <coughs> นะครับผม ประมาณนี้ แต่ว่ามันใส่ได้แค่สองตัว ไม่รู้ทำไม ใส่ได้ปะ เออ นี่ ยิ่งมีตัวละครเยอะมันก็ยิ่งให้ ให้ ให้เราเก่งขึ้นใช่ไหมเนี่ย นะครับ อ่ะ มีตัวนี้ อันนี้คือ แล้วมันตันแค่นี้นะนะ ตอนนี้ต้อง ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อน นะครับ แล้วก็มี skill ครับผม สามารถอัพได้ แต่ว่าตอนนี้มัน มันยังอัพไม่ได้ในบาง ในบางอัน นะฮะ อ่า อุปกรณ์ครับผม ใส่สิ โอเค ใส่ยังวะ เออเลอร์ก็มา ใส่ใส่แล้วมั้งนะครับ ส่วนอันอื่นๆก็ยังล็อกอยู่นะครับ แล้วก็อันถัดไปก็จะเป็น อ่า สัตว์เลี้ยงนะฮะ เราสามารถที่จะอัพเลเวลได้เหมือนกันนะครับผมก็มีของอัพหรือไม่ก็กินตัวที่ไม่ ไม่ใช้อ่ะนะครับ ได้เลยนะ แต่ว่าเอาออกลบไงวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อันนี้เป็นกาชาปองเกมนี้นะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวลองเปิดดูได้ไหม ลองเปิดดูแล้วกันนะครับผม ไปฮะ มีอยู่ สามพัน กว่า ชิง ไม่เปิดไม่ได้วะ เฮ้ย มี สามพัน เพชรด้วยเว้ยเปิดไม่ได้ ไม่รู้ทำไม นะครับ ช่างมันแล้วกันนะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะ อันนี้เหมือนจะเป็นการใส่อะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ผมยังไม่มีนะครับผม อ่ะ ต่อมาเป็น อีเวนต์ ล็อบบี้ ก็ อีเวนต์ต่างๆของเกมนี้นะครับผม ล็อกออน ล็อกอิน หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ มาดูที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ <coughs> อ่า อันนี้เป็น อ่า เมื่อกี้ผมกดนะทางซ้ายบนนะ เป็นแคลนเหรอ เชโด ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย training ground มีอัปเกรดตรงนี้ด้วย คล้ายๆแบบ passive เนาะ อัปเกรด passive แต่ passive skill นะ อืม นะครับผม เอาค่อยๆอัพไปนะครับ ส่วนพวกนี้มันทำอะไรได้บ้าง ปึ๊บ อ๋อ training ground แบบนี้ อันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มันก็คือ มันก็คือไอ้พวกนี้แหละ เออ นะครับ ช่างมันแล้วกัน อันนี้คืออะไรวะ โอ้ มารับของนี่ โอเค เหมือนทำภารกิจนะ แล้วก็ รับของรางวัลได้นะครับผม แล้วก็ shop ครับผม อุ๊ย อะไรเอ่ย อ่า มีของฟรีก็ไปรับด้วยนะฮะ Exchange นะก็ แลกของรางวัลนั่นแหละ ตาม ตามสูตร แล้วก็ quest ต่างๆ นะครับ เนี่ยมันก็จะเดินไปให้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องใช่ไหม เออ นะครับ สามารถเข้ามาดูได้ ไม่ใช่นี่หว่า มันคืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรก็ตามที่มารับ quest ได้นะ เพราะมันมีคำว่า reward <laughs> เออ นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน อ่า grow grow ก็คือ จะ จะ จะพูดว่า achievement ได้ไหม ก็ทำอะไรเสร็จก็มารับของรางวัลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ระบบ craft ครับผม นี่มันสอนพอดีเลย มีของอะไรก็ตามนะ มา craft ในนี้ได้เลย นะครับ นี่ยันอาวุธสีม่วงเลยนะครับ อือฮึ ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด อ่า โอเค อันนี้อะ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือ achievement นี่เอง นะครับ ประมาณนี้ อ่า มีฮีโร่ ฮีโร่ยังไม่มี นะครับผม Mailbox ระบบเพื่อนนะครับ ก็ สามารถเข้ามา add เพื่อนได้ นี่แบบนี้เลย ชึบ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  add เพื่อนแล้วมีอะไร add เพื่อนแล้วแชทได้ บ้าบอ add เพื่อนแล้วเข้าไปดูสิ move to move to บ้านเหรอ move to ไป move ไปไหนวะเนี่ย โอ้อันนี้คือที่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันเขียนว่าแคลนนะเมื่อกี้ก่อน ก่อนเข้ามานะครับผมก็อ่ะ ประมาณนั้นมันออกได้ไหมเนี่ย ช่างมันแล้วกัน ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะเออ <laughs> นะครับแล้วก็มีปล่อยบอทแบบ ประหยัด พลังงานนะ idle แบบนี้ นะฮะ ก็ setting นะครับ ดูเกมนะ auto auto อะไรยังไงก็จัดได้นะ control อะไรอย่างเงี้ย battle pattern นะกราฟิก sound cell language อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถ ปรับได้หมดนะจ๊ะ อืม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะครับเพราะว่าอันอื่นมันยังไม่เปิดนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับถ้าใครชอบ Blade and Soul นะครับ ชุบโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วเดี๋ยว ยังไงค่อยว่ากันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ฮะ
邪悪な気が
สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผม
感じられます。
ไปละ